สวัสดีคุณผู้ชม ที่น่ารักนะจ๊ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องของเซียนเอ๋อหนีเมีย มาหยอดสล็อตเหมือนเดิมนะครับก็ วันนี้นะเราอยู่ในเกม Rise of Apollo นะ ถ้าเรียกภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรดีอะ เหมือนอัศวินนะเหมือนอัศวินนะ ก็เคยเล่นเกมนี้ไปครั้งหนึ่งแล้วครับ มาใหม่ตอนช่วงมาใหม่ๆนะโอ้โห ไม่อยากจะพูดถึงเละตุ้มเป๊ะคุณผู้ชม หมดกลับบ้านนะครับก็มา วันนี้จะมาแก้มือกันหน่อยนะวันนี้ก็เอามีตังมาหกร้อยสิบแปดบาทนะ ก็เดี๋ยวเช็คเบ็ดกันต่ำสุดสี่บาท อ่ะอยู่ระหว่างนี้นะก็ก่อนอื่นนะฮะ ก็ขอกำลังใจจากคุณผู้ชมด้วยนะ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับก็ไป สี่บาทนะจ๊ะไม้แรกไปเลยครับโอ้โห เฮ้ยได้เว้ย ได้มงกุฎเว้ยเฮ้ยได้มงกุฎเว้ยเฮ้ยคิว ไอ้ยะไอ้เหี้ยวายลงมานะ ช่วงแรกมีสิบโอ้โหยังสวยครับ เย็ดเค วายแต่คุณผู้ชม โอ้โห รอลุ้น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 โอ้โหอีกตัวเดียว มาไม่มาฮะ ถ้ามาก็เกินไปแล้วฮะรางวัลก้อนโตเรามานะผู้ชมนะ หนึ่งร้อยบาทนะครับโอ้โห เฮ้ย เหมือนจะดีฮะเหมือนจะดีนะ มารอบแรกนะ เอา เอาแล้วไง ท่านอัศวิน เออมาตาแรกเหมือนจะดีครับมาตาแรกเหมือนรอบ แรกเหมือนจะดีนะ ปัวป้าปัวป้ารางวัลก้อนโตเลยนะครับ เอาได้สี่ครับเปลี่ยนเป็น Y ครับ A ได้แน่นอนครับผม มับเข้าให้ มีอะไรลงมาหรือเปล่า โอ้โห มงกุฎดอกหญ้าของเรานะครับได้ K มานะช็อตนี้นะ ต่อไม่ต่อ เมื่อกี้ลุ้นเข้าฟรีเกมนะครับ แบบเราไม่ซื้ออะลุ้นนะเมื่อกี้นะโอ้โหสามตัว อีบ้าเอ้ย เอ้ยอย่าไหลยาวดิ หยุด โอ้เฮ้ย ปล่อยให้มันหยุดเองก็ได้วะได้เจฮะได้เจ โหแล้วมงกุฎดอกไม้จะมาแล้วเนี่ย นะ เอาแล้วไงคุณผู้ชมเอาแล้วไง ทำไมมันไหลยาวจังอ่ะผมงงว่ะ เนี่ยกดแล้วมันไม่อยู่เนี่ยเห็นไหมฮะ เนี่ยอยากให้มันกดหรือมันต้องรอรอบครับ วืบ รอรอบเหรอ ไม่มีแบบกดแบบจึ๊ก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 เงี้ยเหรอ เอ้ย วายโอ้โห ได้เครื่องดนตรีนะครับ อูคูเลเล่ เรียกอูคูเลเล่แล้วกันนะเรียกไม่ถูกนะครับ สิบเก้าบาท ได้ไปถึงคูณสี่นะเมื่อกี้นะ เฮ้ยเย็ดเค เกือบได้ฮะ หยุดดิเออเอ ได้โล่ไหม ได้คิวไหมเออลุ้นโล่ช่องสองโอ้ได้วายครับได้วายแล้ว โล่มาแล้วโล่มาแล้วโล่มาแล้วสิบช่องแรกได้ไหม โอ้โหขอไม่ให้เลย อุตส่าห์เป็นกรอบทองนะพระเลี่ยมทองหรือเปล่า เฮ้ย นานไปแล้วพี่ เฮ้ยยะ ใจเย็น เฮ้ยจะพูดเกินไปแล้ว อ๋อเฮ้ยเปลี่ยนเว้ยเปลี่ยนเว้ยเปลี่ยนเว้ย อวยพรเป็นวายครับโอ้โหแจ๋วครับ โอ้ยช็อตนี้อย่างสวยครับ เฮ้ยมันมีเทพเจ้าซูดเหรอวะมาช่วยอ่ะ เพอร์ซิอุส เอสวยครับดอก มงกุฎสวยครับขอเจช่องที่สองครับผม ได้ไหมโอ้โห มึงก็ไม่ให้เนาะ นิดเดียวเองเคเออ ได้ไหมช่องสองอ่ะโอ้ตายแล้ว รถม้า มงกุฎ ตายแล้วตายแล้ว สวยๆหน่อยดิ เช็ดเช่เมื่อกี้ชุดชุดใหญ่เลยเมื่อกี้เนี่ย โล่นะดาบโล่นะ ตายอย่างงี้ วายลงมาอย่างดี โอ้ย เอาเจเอา ลุ้นเคช่องแรกนะ มันลงมาช่องเดียวกันทำไมวะ เอ้ย เอาสิบเอา ลุ้นคิวช่องสามแล้วกันนะ มาเปลี่ยนเป็นช่องสองอีกโอ้ตาย เฮ้ยมันก็ทำให้มันดีๆหน่อยดิวะ เอาอีกแล้ว เออคิว สิบช่องแรก A ช่องแรกเออได้ A ครับอืมไปหลายตัวด้วย ยังไงสิอืมเค ยังไงซิ J ช่องหนึ่งยังไงซิสิบช่องหนึ่ง โอ้โห ดูดิคุณผู้ชมสวยๆทั้งนั้นเลยตัวตัวสวยๆทั้งนั้นเลยนะ มันไม่ให้อ่ะ สิบสิบ สิบ A ได้ A อยู่ได้ A อยู่ คูณสามแล้วเออสิบเออเปลี่ยนเป็นคิวสองช่องเลยนี่แน่จริงอ่ะ ไม่ได้แล้ว เพิ่มเบ็ดคุณผู้ชมเพิ่มเบ็ด เฮ้ยไม่เพิ่มเบ็ดไม่รอแล้ว นี่ซื้อแม่งเลย นานจัดอะ เสียเวลา โอ้ยมึงก็จะให้กูน้อยแท้ ให้แค่สี่ตัวนี่หรือ ให้เยอะๆหน่อย เอ้ยเฮ้ย ช่องว่างสามช่องนะให้แค่นี้นะ ไป โอ้มลึกกึกกึ๋ยนั้นสวยครับ สี่สิบสามบาท สวยๆยาวๆไปโอ้ย คิว โอ้โหตายหาอะไรเงี้ยอย่าว่าสวยแต่ครั้งแรกครั้งเดียว มันยังอยู่ที่คูณสามอยู่เลยพี่ เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว ตายครับอย่างนี้ตายครับ เอ โอ้โลกกูโลกกูตายอย่างนี้ มันก็ไม่ไปถึงไหนสักทีดิพี่คูณสามอยู่เนี่ย <coughs> เอาเคลียร์ดิ เคลียร์กระถางต้นไม้ดิเออกระถางหน้ายูเจ โอ้ยากครับลุ้นยากลุ้นช่องแรกยากเอ้ยได้เจเว้ย เฮ้ยเย็ดแค่เคลียร์ช่องแรกดิ เออ มันต้องอย่างนี้ไอ้น้อง โอ้โหมาเว้ยเก้าสิบหกบาทเว้ย เอเออ สวยดิ กระถาง มึงไปช่องนู้นเลยกระถางโอ้โห ไอทิศคิวเออ ยังไงโอ้โหไม่ได้แล้วฮะเอ้ยได้กระถางกับเจเว้ย ยังได้อยู่ สิบเออ เอเอ ขอเอกับเคขอขอขอ โอ้โหมึงได้เจกับคิวให้กูโอ้หัวร้อน ร้อยเก้าสิบสี่บาทคุณผู้ชม นะ มีทุนมาเท่าไหร่เมื่อกี้ห้าร้อยกว่าบาทเหรอ เอาไงดีต่อดีไหม ลองหมุนหยอกหยอกสักตาหนึ่งนะหยอกหยอกสักหน่อยหยอกหยอกหยอกสักหน่อยนะ หยอกหยอกดูนะ หยอกหยอกดูให้เหลือห้าร้อยแล้วกัน เฮ้ยมันไม่ให้หยอกจริงคุณผู้ชม นั่นไงเห็นไหมเอ้า ก็ไม่เป็นไรคุณผู้ชม ขาดทุนนิดหน่อยนะถือว่าโอเคอยู่ครับเข้าสวยอยู่นะ ก็ ผมว่าถ้าเล่นต่อต้องเสียตังค์แน่เลยเราไม่เล่นดีกว่านะ ต้องหมดแน่ๆครับก็เอาไว้เล่นเกมหน้าดีกว่านะ ก็ มันพูดยากนะครับ ผมมองแล้วน่าจะน่าจะไปต่อไม่ไหวนะครับดูแล้ว นะเอาว่าผมพักดีกว่านะก็เอาไว้เจอกันเกมหน้านะครับ ก็ยังไงก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะแล้วก็ถ้าชื่นชอบก็กดด้วยแล้วกันนะครับก็ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะ วันนี้เซียนเอ๋อลาไปก่อนนะฮะ ขอให้ทุกท่านโชคดีเหมือนเดิมนะครับ ได้สล็อตกันแตกๆเลยนะจ๊ะวันนี้ราตรีสวัสดิ์ฝันดีทุกคนครับผม